สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ อ่ามื้อนี้ก็ อ่าได้สั่งนะครับได้สั่งอ่า อ่ามูลงัวนะครับหรือว่าขี้งัวบ้านเรานะครับเป็นเรียกว่าเป็นอ่า ของขี้งัวฟาร์มนะครับ อ่าเป็นของฟาร์ม งัวฟาร์มงัวพันธุ์นมนะครับ ได้มาสั่งมาลง อ่าประมาณอ่า สองร้อยกว่าสอบนะครับสิมาใส่อ้อยนะครับมาใส่อ้อย แต่ว่าก็ เป็นขี้งัวนะครับขี้งัวฟาร์ม ฟาร์มนมงัวฟาร์มพันธุ์นมนะครับ ได้มาลง มาจากสระบุรีนะครับ จากสระบุรี ลงเนี่ยประมาณสองร้อยกว่าสอบนะครับ สองร้อยกว่าสอบ สอบละ สี่สิบกว่าบาทนะครับถึงสอบละสี่สิบกว่าบาท ถ้าซื้อน้ำบานเฮาก็ประมาณสอบละห้าสิบบาทนะครับ มันละห้าสิบบาท อันนี้ก็ โอ้มาไกลนะครับมาจากสระบุรีนะพี่น้อง อ่าตอนนี้เป็นพนักงานเพิ่นกำลังเอาลงนะครับ เอามาใส่อ้อยนะครับโอ้ใส่อ้อยสุดยอดเลยพี่น้องใส่อ้อย ใส่อ้อยโอ้งามปานดึงยอดขึ้นไปเลยพี่น้อง ก็
ยี่สิบตันแท้ๆแล้วเว้ย
<laughs> เออ ถือไร่ละ ยี่สิบตันว่าซั่นโอ้ยคักแท้เนาะ <laughs> ถ้าอ้อยเป็นราคาว่าปีหน้าเนาะ อ้อยเป็นราคาเออ เออตอนนี้อ้อยขึ้นแล้วแม่นบ่ ขึ้นแล้วบ่มีอ้อยขายเด้ตอนนี้เนาะ ตันละ พันหก พันเจ็ดร้อย แล้วซั่นว่าเนาะ อ้อยเป็นราคาก็ได้ได้สั่งนะครับ อ่ามันมาแบ่งกันนะครับเดี๋ยวสิมาแบ่งกันกับน้องนะครับ ของลุงศักดิ์กับอ่าน้องสิได้มาแบ่งกันแล้วคนละร้อยกว่าสอบเนี่ยมันลงประมาณสองร้อยกว่าสอบเนาะ สิมาแบ่งกันกับน้อง มาใส่อ้อยพุ่นล่ะอ้อยกำลังเขียวรอบปลายยาง อ่าฝนก็ตกลงมาแน่แล้วล่ะเนาะครับฝนตกแล้วก็สิเอา อ่าฝุ่นนะครับอ่าฝุ่นขี้งัวหรือว่ามูลขี้งัวเฮา มาลงใหญ่นะครับอ่าเมื่อวานเมื่อก่อนก็ได้ อ่าขี้ไก่มาลงนะครับ อืมฝุ่นขี้ไก่มาลงเมื่อวาน อ่ามื้อนี้ก็เอาขี้งัวนะครับขี้งัวฟาร์มพันนมนะครับ มาจากสระบุรี เดี๋ยวสิไปเบิ่งนะครับว่ามันเอ่อเป็น เป็นฝุ่นดีบ่ มันเป็นแบบใดนะครับเดี๋ยวขอไปเบิ่งใกล้ๆ เอาแกะเบิ่งเนาะนี่บ่ เปิดเบิ่งจักสอบเด้อนี่ มันมันมันเป็นปุ๋ยงามบ่ฝุ่นงามบ่ มัดอย่างดีเลยตัวนี้เนาะ เดี๋ยวครับไปแกะเบิ่งก่อน แกะเบิ่งก่อนว่ามันสิ สิเป็นฝุ่นงามบ่ ฝุ่นขี้งัวพันนมเนาะ อันนี้ก็ประมาณ สองร้อยกว่าสอบอาจจะได้แบ่งครึ่งกันนะครับกับน้อง ถึกสอบละสี่สิบกว่าบาทนะครับ ซื้อส่วนหลายเนาะที่จริงสั่งสามร้อยนะเพิ่นว่ามันบ่พอ ก็เลยได้มาสองร้อยกว่าสอบ นะฮะเดี๋ยวมาเบิ่งก่อน โอ้งามอยู่พี่น้องงามอยู่ โอ้ฝุ่นงามอยู่ตัวนี้เนาะ บ่บ่บ่มีหินบ่มีแกบเด้อพี่น้องเนาะบ่มีหินบ่มีแกบ เออ กินเป็นโอ้ขี้งัวล้วนๆนะครับ ถ้าซื้ออยู่บ้านเฮาก็ สอบละห้าสิบบาทเนาะ อืมบ้านเฮาห้าสิบบาทคันซื้อส่วนน้อยเนาะก็ซื้อส่วนหลายเพิ่นก็สิลดให้คือกันล่ะว่าบ้านเฮาก็ได้เนาะ ซื้อส่วนหลายแต่ว่าซื้อส่วนอันนี้ซื้อส่วนน้อย มารถหนึ่งนะครับรถกระบะหนึ่งเต็มเต็มคอกเลยนะครับเต็มคอกเลย อืม อ่ะลงเรียบร้อยแล้วนะครับ ลงเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมื้ออื่นก็สิได้ไปย้ายนะครับย้ายฝุ่นเพราะว่า เออฝนตกนะครับฝนตกก็สิย้ายพู้นล่ะทางใต้พู้นล่ะหม้องป่าอ้อยพู้นทางใต้ป่าอ้อยกับ ข้างป่ายางนะครับ เอ่อปีหน้า คิดว่าสิเป็นราคาอยู่อ้อยเนาะนะครับได้ลงทุนปีนี้ลงทุนซื้อ ซื้อฝุ่นมาใส่ มาจากสระบุรีนะครับอ่าลงเรียบร้อยเพิ่นก็ จะกลับแล้วนะครับจะกลับแล้ว เรามาลากจากใจ นะครับเราจะได้ทอนไว้แล้วนะครับทอนไว้ โอ้ใส่อ้อยสุดยอดเลยนะครับเออ ใส่อ้อยเลย อ๋อไร่ละยี่สิบตันเลยเนาะ ใหญ่เลยเออ ใหญ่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 ไป อ่าฝนตกมาใส่ก็สิได้งามนะครับ ใส่อ้อยนี่โอ้สุดยอดเลยใส่อ้อยใส่มันเนาะ อ้อยใส่มันโอ้สุดยอดพี่น้อง พุ่นล่ะอ้อยอยู่ข้างล่างพุ่นน่ะโอ้เขียวๆเดี๋ยวสิได้ไปยายอยู่ ยายไว้ท่าฝนเนาะ เออยายไว้ท่าฝนท่าฝนแล้วก็พอดีฝนตกมาก็สิได้งาม ข้างป่าอ้อย เอามาลงอ่า บ้านลูกนะครับ เอามาลงไว้ ฝุ่นงามงามเลย ฝุ่น ฝุ่นงามนะครับ ฝุ่นดีดี จุดสอบละ สี่สิบกว่าบาทนะครับจุดสอบละสี่สิบกว่าบาท สี่สิบยังก่อเฮ้ย สี่สิบสองบาทนะครับ สอบใหญ่นะครับสอบใหญ่อยู่
นี่เราเปลี่ยว กันแปล
ที่ไสล่ะสระบุรี เอาไปแก้เอาสอบละ <laughs> สอบละเก้าบาท แต่ว่าอยู่สระบุรีเด้อ สระบุรีนะครับ พักเมื่อยพักยกก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยขึ้นใหม่เฮา
ไปแล้วครับครับอ่าเดี๋ยวใช้บริการใหม่ เย่ที่เดิมนี่แหละ
อ่ะ เรียบร้อยแล้วเพิ่นก็สิกลับนะครับกลับสระบุรี
สองคันโปรโมชั่นผ่อนรถ
สระบุรี
สั่งสองคันค่าไอ้ค่าเที่ยวเที่ยวเดียวเนาะคิดเที่ยวเดียว
อ่ะ เต็มคอกเลยนะครับวันนี้ว่าเต็มคอก เต็มคอกเลย
บอกบอกเฮียฟาร์มอยู่บอก เอาสั่งสั่งสองเที่ยวได้ไหมแต่
อ่าสั้นสองเที่ยวแต่ว่าราคาก็ลดลงอีกอ่า <laughs>
ครับผมโชคดีโชคดีครับ
เอา มาส่งแล้วผมก็จะกลับแล้วนะครับ ไปโชคดีเดี๋ยวใส่บริการใหม่ อ่าเบิ่งก่อนสิงามบ่ <laughs> ถ้ามันงามก็สิใช้บริการอีกเอามาส่งอีกนะ แต่ก่อนก็เคยใส่แต่ขี้ไก่นะครับ วันนี้ลองเอาขี้งัวมาใส่ลองเบิ่ง เออ ไปโชคดีโชคดี เดี๋ยวสิมาใส่อ้อยแถวนี้นะครับใส่อ้อยแถวนี้แหละ
เอาเก้าบาท ว่า มันรถคาจุก คาจุกพวกปัญหา แนวมาใส่มาได้หลาย
อืม อืมจัดเรียงไว้นะครับเดี๋ยวเรียงไว้
เดี๋ยว ฮะ วงหมดแล้ว นั่นกี่บาท สองสาม
ซื้อนำบ้านเราก็สอบละห้าสิบแหล้วเนาะ
สิบบาทมันมัดปากดิ
อืม
ไม่ได้เงินปาก
อันมัดปากอันนี้เขาเจ้าหยิบปากเนาะหยิบหยิบไว้เรียบร้อย ได้หลายอยู่
เอาสี่หา
เออเต็มสอบดีดี
ไปหาบ่
เอาเรียงไว้นำนะครับเทื่อมีคนซื้อเขาก็สิขายอยู่ กินแน่ๆก็แบ่งกันกับน้องนะครับ อ่าถ้ามีผู้อยากได้ก็สิแบ่งให้เขาเจ้านำอยู่
เนี่ย ฮะ
ก็เลยเรียงไว้นำนะครับ
เอาฟังใส่ นี่ไป ไว้บ่เฮียน เฮียนไว้อยู่ แต่ตำแหน่งมันก็ไว้กินเด้อว่านุ่ม
อืม
ใส่หัวอาหารนี่บำรุง ใส่หมากไหม
เอากองไว้ก่อนเนาะพี่น้องกองไว้ก่อน อ่าลำเลียงไว้ก่อนหาเทื่อมีผู้มา เอ่อขอซื้อก็สิแบ่งขายอยู่ ผู้มาขอซื้อก็สิแบ่งขายอยู่ สั่งมาแต่สระบุรีนะครับมาแต่สระบุรี เอาคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามลุงศักดิ์ ชาแนล ด้วยนะครับขอขอบคุญขอบคุณ พี่น้องหลายๆนะครับ ที่มาเข้า ติดตามรับชมนะครับ ให้กำลังแรงใจโดยดีตลอดมา สำหรับคลิปนี้ลุงศักดิ์ก็ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
เรามาเรามาตามออเดอร์ดิ ออเดอร์มาแล้วคือคนคนเบิร์ดเลยไม่ได้มาตั้งไว้ เออห้าบาท ว่ามาเศร้า เราไม่เศร้าสอง